อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง PDPA คืออะไรนะครับ และเกี่ยวข้องกับเราทุกคนอย่างไรนะครับ PDPA หรือว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ จะทำโดยยศภัทร เกวีนะครับ หมู่ แปดสองศูนย์ นะครับ PDPA คืออะไร PDPA หรือว่า Personal Data Protection Act นะครับ หรือพรบคุ้มครองส่วนบุคคล เป็นกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ให้ถูกจัดเก็บหรือนำไปใช้โดยไม่ได้แจ้งให้เราทราบ หรือได้รับความยินยอมจากเราในฐานะเจ้าของข้อมูล โดยกฎหมาย PDPA Thailand ได้ประกาศให้ไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสอง แต่ปัจจุบันได้มีการเลื่อนให้บังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ และอะไรบ้างล่ะที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่ทำให้สามารถระบุตัวบุคคลนั้นได้ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม จะเป็นรูปแบบใดก็ตาม เช่น กระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์ ตัวหนังสือหรือรูปภาพหรือเสียง โดยครอบคลุมตั้งแต่ชื่อ นามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ อีเมล นอกจากนี้กฎหมายยังคุ้มครองไปถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความอ่อนไหวหรือ sensitive data นะครับ เช่น เชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ความเห็นทางความเห็นทางการเมือง ความเชื่อ ลัทธิศาสนา พฤติกรรมทางเพศ ประวัติอาชญากรรม ข้อมูลทางด้านสุขภาพ ข้อมูลทางพันธุกรรม ข้อมูลชีวภาพ Cookie ไอ ดี Device ไอ ดี ไอ พี Address Apple ไอ ดี หรือที่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ได้ไม่เพื่อระบุอุปกรณ์แม้ไม่เปิดเผยชื่อนามสกุลผู้ใช้เลยก็ตามนะครับอ่าแล้วใครบ้างล่ะที่ต้องปฏิบัติตามพรบ PDPA ตัวนี้นะครับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล Data Subject เนี่ยคือข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถเชื่อมโยงถึงบุคคลที่มีชีวิตที่สามารถระบุตัวตนได้ บุคคลดังกล่าวเรียกว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ต่อไปผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Controller นะครับ คือบุคคลหรือนิติบุคคลซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ต่อไปผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Processor นะครับ คือบุคคลหรือนิติบุคคลซึ่งดำเนินการเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมหรือใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยตามคำสั่งหรือในนามของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ทั้งนี้บุคคลหรือนิติบุคคลซึ่งดำเนินการดังกล่าวเนี่ยต้องไม่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ต่อไปก็คือข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะจะได้รับการยินยอมจากข้อมูลอะไรได้บ้างนะครับ จากเจ้าของนะครับ อันแรกนะครับ จะทำเอกสารประวัติหรือจดหมายเหตุเพื่อประโยชน์สาธารณะเกี่ยวข้องกับการศึกษาวิจัยการจัดทำสถิตินะครับ ต่อไปป้องกันหรือระงับอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือสุขภาพของบุคคลนั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปฏิบัติตามสัญญาเจ้าของข้อมูลเช่นการซื้อขายของออนไลน์นะครับ ต่อไปจำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะและปฏิบัติหน้าที่ในการใช้อำนาจรัฐ ต่อไปก็คือจำเป็นเพื่อก่อตั้งสิทธิเรียกร้องตามกฎหมายเช่น เก็บลายนิ้วมือผู้บุกรุกเพื่อนำไปใช้ในชั้นศาลนะครับ อ่าและต่อไปก็เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับเวชเวชศาสตร์ เช่นการเก็บข้อมูลสุขภาพพนักงานนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงบทลงโทษของ PDPA ตัวนี้นะครับ โทษทางอาญานะครับ จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีและหรือปรับสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทนะครับ โทษทางแพ่งนะครับ จ่ายค่าสินไหมไม่เกิน สอง เท่าของค่าสินไหมที่แท้จริงนะครับ แล้วโทษโทษทางปกครองปรับไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะครับ ขอบคุณครับ